สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของการถ่ายภาพครับวันนี้ได้มีโอกาสได้ทดสอบตัว GH5 กับเลนส์ 17 มิลลิเมตรนะครับในการถ่ายสินค้าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าภาพที่ได้จะเป็นอย่างไรมันจะมืดหน่อยนะเพราะว่าไฟเนี่ยของเจ้าตัว Studio Box มันมีแค่ไฟด้านบนอย่างเดียวที่ฉายลงมาไม่มีไฟด้านข้างไม่มีไฟด้านหลังทำให้ภาพเนี่ยที่ได้เนี่ยมันก็จะออกมืดนิดนึงอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอาจจะต้องกลับไปนั่งคิดนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวกล่องที่มันมีไฟเฉพาะด้านบนอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถ่ายออกมาแล้ววัตถุเนี่ยเด้งได้จริงๆแล้วมันจะต้องแบบเป็นภาพที่แบบเด้งสวยงามมาเลยอาจจะต้องซื้อของที่มันแบบมีไฟที่ให้ความสว่างมากกว่านี้อันนี้ปัญหาแรกนะที่เจอในการถ่ายทำวันนี้ก็คือเรื่องของไฟนะครับ อันนี้ก็จะได้เห็นนะสีสันมันก็จะค่อนข้างมืดๆมัวๆนิดนึงมาดูหม้อดีกว่าวันนี้ได้มีโอกาสได้ถ่ายหม้อถ้าเกิดว่ามันเป็นสีสันเนี่ยมันก็จะสว่างหน่อยนะเพราะว่าเจ้าตัวสินค้าตอนแรกที่โชว์เนี่ยมันมีสีขาวมันกลมกลืนกับพื้นฉากเนาะ แต่ถ้าเป็นสินค้าที่มีลักษณะเป็นสีสดใสนะก็ยังพอได้อยู่ นะด้วยกล่องที่มีไฟแค่ด้านบนอย่างเดียวก็คุณภาพของไฟล์ภาพเนี่ยผมถือว่า LUMIX GH5 เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับให้ดูสีสันหน่อยเนี่ยสีสันก็จะคมชัดมากๆก็จะให้ความแตกต่างเนาะระหว่างเราใช้กล้องมือถือถ่ายนะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะมิติของความคมชัดแล้วก็ความลึกของภาพเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะสู้เลนส์ได้เลย อันนี้เลนส์ผมใช้เลนส์ของ Olympus นะครับเพราะว่าผมมีระบบเลนส์ของ Olympus หมดอยู่แล้วนะเพราะว่ากล้องที่ใช้ถ่ายภาพตัวเก่าเนี่ยคือ Olympus นะอันนี้อยากที่จะทดลองเจ้าตัว LUMIX GH5 ให้ทุกคนดูนะว่าถ่ายออกมาแล้วเนี่ยสินค้ามีลักษณะสีสันแล้วก็ภาพไฟล์ที่ได้เนี่ยมีคุณภาพชัดเจนแค่ไหนเผื่อคนที่สนใจกำลังที่จะมองหากล้องดีๆสักตัวหนึ่งเอามาใช้งานเนี่ยให้มันครอบจักรวาลซึ่งจริงๆแล้วผมซื้อมาถ่ายวิดีโอนะผมไม่ได้ซื้อมาถ่ายรูปแต่ผมจะต้องลองถ่ายให้ได้ด้วยนะครับนี่โอ้โห ก็ใช้ได้นะก็จะมีอันนี้หลังๆก็คือมันจะสีมันจะหม่นๆแล้วไม่ต้องไปดูแล้วกันดูเฉพาะสินค้าที่มีสีสัน นี่สีสันสดใสเพราะว่าแสงสีขาวมันมาตกกระทบนะครับตัวอื่นพอมันมีสีขาวมันก็จะหม่นๆใช้ได้นะคุณภาพไฟล์นี่ให้ดูฮะให้ดู โอ้โห ทีนี้สิ่งที่ผมต้องการต่อไปก็คือเจ้าตัวกล่องในการถ่ายภาพแล้ว เดี๋ยวอาจจะดูใน Shopee นะแล้วก็สั่งจาก Shopee มาผมเห็นแล้วว่ามันสามารถที่จะมีฉากสีสันสดใส ที่สามารถที่จะเอามาใส่ได้แล้วก็ถ่ายภาพนะจริงๆมีฉากใหญ่นะฉากใหญ่เนี่ยลองซื้อมาถ่ายคนนะถ่าย portrait ถ่ายนู่นนั่นนี่อีก2สีตอนนี้ในสตูดิโอของเรามีฉากที่ใช้สำหรับถ่าย portrait ทั้งหมด4สีแล้วนะฮะมีสีชมพูมีสีฟ้ามีสีขาวมีสีดำนะจริงๆมีสีเขียวนะ green screen แต่ว่า green screen มันใช้สำหรับการเซตฉากหลังนะก็ยังไม่ได้ใช้ก็เก็บเอาไว้นะแต่ว่ามีครบแล้วสีเขียวก็มีสามารถที่จะใช้งานได้ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมาถ่ายภาพที่สตูดิโอก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมก็ยินดีที่จะพูดคุยถ้าถูกใจผมก็ถ่ายให้เลยนะฟรีๆไปเลยได้นะถ้าผมถูกใจนะคุณก็ต้องมาคุยกันนะว่าสามารถที่จะมาถ่ายอะไรแล้วก็มี offer อะไรนะผมถูกใจมันเป็นสินค้าที่น่าสนใจนะมันเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงนะอยากที่จะแบบได้ภาพที่มันแบบสีสันสดใสหน่อยก็สามารถมาคุยก่อนได้นะแล้วเดี๋ยวติดตามฮะว่าตอนต่อไปเนี่ยผมจะเอาความพิเศษของ LUMIX GH5 ถ่ายอะไรมานำเสนอแล้วเดี๋ยวเจอกันคราวต่อไปครับ